ซื่อสัตย์กับวัตถุดิบที่มันเข้ามาทุกวัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นหอยเชลล์วันนี้ของเราอ่ะ เข้ามา10 โล มันเสีย10 โลคุณจะทำยังไงต้องกล้าทิ้ง กุ้งไม่ดีต้องกล้าทิ้งปลาหมึกไม่ดีต้องกล้าทิ้ง คือผมจะ เอาความซื่อสัตย์ให้ลูกค้าก่อน สวัสดีครับผมแจ็คจากร้านข้าวบ้านแม่นะครับ นึกถึงร้านอาหารทะเลในสวนมะพร้าวครับนั่งแบบสบายๆคือเหมือนที่นี่คือเหมือนบ้านของเราเองครับ ต้นเลยผมส่งอาหารทะเลไปอีสานพื้นเพหลักเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะฮะช่วงหลังๆห้องเย็นมันกระจายไปตามต่างจังหวัดเยอะผมก็เลยเลิกกลับมาทำร้านเป็ดพะโล้ขายข้าวแกงอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับแล้วช่วงโควิดปีที่แล้วมันหนักมากกุมภาปีที่แล้วเลยย้ายกลับมาบ้านที่แรกมีแค่2โต๊ะนะครับตอนนี้ก็เลยขยายมาเป็น10โต๊ะแล้วแต่ก็จะรับลูกค้าน้อยอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าอาหารทะเลที่มันเข้ามาต่อวันมันเข้ามาน้อยครับวันหนึ่งจะขายได้ประมาณ20โต๊ะเราก็เลยจะให้ลูกค้าจองโต๊ะก่อนแล้วก็เข้ามาทานคือบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันถึงเราแล้วบ้างอย่างกุ้งแม่น้ำเนี่ยบางวันก็ไม่มีมา ช่วงที่เรากลับมาที่บ้านแล้วเนี่ยปัญหาคือช่วงนั้นการเดินทางระหว่างจังหวัดไปไม่ได้แล้วเรือทีมประมงที่เรารู้จักกันนะเขาก็โทรมาบอกว่าเนี่ยของเขาขายไม่ได้เลยช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วเราก็ไม่รู้จะทำไงเราก็เลยตัดสินใจมาเปิดออนไลน์ขายแล้วก็เปิดหน้าร้านแล้วพอความต้องการของลูกค้าเพิ่มขึ้นผมก็เริ่มทำหลังคาจากให้ลูกค้านั่งมีโต๊ะมีอะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มเอาของจากเขามาขายเพราะเขาขายไม่ได้เลยการท่องเที่ยวปิดหมดทุกอย่างปิดหมดเรือเขาต้องออกไปหาของทุกวันแต่เขาไม่มีที่ขายไงครับเราก็เลยตัดสินใจเปิดร้านแบบจริงจังเลย คือพื้นเพจริงๆแม่ทำกับข้าวให้เรากินทุกวันที่ตั้งข้าวบ้านแม่เพราะว่าจริงๆผมก็อยู่อีกบ้านนึงอะนะทุกเช้าผมจะขับรถมากินข้าวที่บ้านแม่จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอาหารของคุณแม่นี่โอเคนะทั้งๆที่ไม่ได้ใส่ผงชูรสไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่มันอร่อยด้วยตัววัตถุดิบของเขาเองซึ่งมันสดซึ่งมันใหม่แล้วอย่างตัวซอสผัดทุกตัวเนี่ย เราทดลองทำมา3 ปีกว่าจนมันได้สูตรสำเร็จแล้วว่าอันนี้คือซอสผัดกะเพรานี่ซอสผัดกระเทียมอะไรเงี้ยครับถ้าไม่ได้แม่ทำให้เราใช่ไหมเราก็กลัวรสชาติไม่เหมือนแม่ไงครับให้แม่ปรุงสำเร็จมาแล้วเราก็ง่ายในการทำหน่อย อย่างลูกค้าเข้ามาทานเนี่ยแทบจะ 100% เลยคุณปลอดสารแน่ๆเพราะแม่ผมมาแพ้ฟอร์มาลีนอย่างหนักเลยเราต้องหาของที่มันแบบชัวร์จริงๆว่าแม่ผมไม่แพ้ถ้าเมื่อไหร่แม่ผมผัดแล้วแม่ไม่แพ้ก็คือแม่ปลอดภัยเราก็ได้เรือที่ตรงคอนเซปต์ตามต้องการอย่างตอนนี้ปัญหาล่าสุดของเรือก็คือน้ำมันแพงอย่างเขาเคยเติมรอบนึงอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาท ตอนนี้มันบวกเข้าไปบาทกว่าเนี่ยก็เขาก็บวกขาดทุนไปเกือบอีก 5-6 พันถึง 10,000 บาทต่อรอบที่เขาจะได้กำไรแล้วอันนี้เราก็ต้อง แบกรับต้นทุนจากเรือมาอีกปัญหาคือตอนนี้ที่เราโดนก็คือต้นทุนของแพงขึ้น เพดานต้นทุนของแพงขึ้นแต่เราขายราคาเท่าเดิมไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับเพราะว่า ตัวเชฟเองตัวคนทำอาหารเองก็คือผมกับแม่เราก็เลยแบบ เรายอมไม่ต้องมีค่าแรงอยู่แล้วไงฮะพยายามทำของที่มันดีเกรดสเปคเหมือนเดิมเพื่อลูกค้าจะได้สบายใจกว่าดีกว่าครับ โควิดมันทำให้เรา ถอดใจกับการทำธุรกิจครับ การกลับมาเริ่มต้นนี่คือคนสมซานกลับมาตายรังมาเริ่มต้นใหม่จากที่บ้านมาเซตศูนย์ใหม่เลยเริ่มใหม่ทุกอย่างครับ ตัวคุณภาพอาหาร แล้วก็การนั่งที่โปร่งของร้านครับโต๊ะมันมีนะแต่ผมไม่สามารถรับเพิ่มขึ้นได้กว่านี้แล้วใน1ชั่วโมงผมก็เลยรับอยู่แค่ประมาณ5โต๊ะถึง6โต๊ะเองเพื่อให้ลูกค้า นั่งแบบโปร่งๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องระยะเวลาในการนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยลูกค้ากลับมาเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกครับ วันนี้ที่มีก็จะเป็นพวกไข่ปูเนื้อปูนะฮะเนื้อปูสุราษฎร์วันนี้เข้ามาแล้วก็ตัวกุ้งแม่น้ำเหมือนกันครับแล้วก็ตัวต้มยำที่ขายดีคือต้มยำปลากระพงเพราะที่ร้านจะไม่ได้ทำน้ำข้นครับทำตัวน้ำใสอย่างเดียวเพราะว่า ตัวแม่ครัวเขาชิมแล้วเรากังวลเรื่องคอเลสเตอรอลเขามันต้องชิมทุกชามครับถ้าน้ำข้นคือมันแบบเราก็กลัวเขามีปัญหาก็ตัดสินใจทำน้ำใสอย่างเดียว อย่างตัวกะเพราอะครับเราก็ปลูกอยู่ข้างบ้านครับ ที่มีสวนอยู่ของเราเองกะเพราโหระพาแต่กะเพรานี่คือมันปัญหาคือต้องปลูกเองไม่งั้นใบมันจะไม่หอมต้องปลูกแบบดินแห้งๆให้มันแบบใบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีขนมหวานด้วยก็มีพวกโรตีใส่ไอศครีมด้านหน้าเนี่ยอันนี้ตัวเนี้ยเด็ดมากของทางร้านครับ คือก่อนอื่นต้องซื่อสัตย์ก่อน ซื่อสัตย์กับวัตถุดิบที่มันเข้ามาทุกวัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นหอยเชลล์วันนี้ของเราอ่ะ เข้ามา10โล มันเสีย10โลคุณจะทำยังไงต้องกล้าทิ้ง กุ้งไม่ดีต้องกล้าทิ้งปลาหมึกไม่ดีต้องกล้าทิ้ง คือผมจะ เอาความซื่อสัตย์ให้ลูกค้าก่อนเพราะว่าอย่างน้อยแต่ละคนมาไกลนะครับสุราษฎร์ขอนแก่นโคราชเนี่ยคือแบบจองกันข้ามเดือนข้ามอาทิตย์มาเพื่อมาทาน ขอฝากร้านข้าวบ้านแม่นะครับอยู่ที่พุทธบูชาซอย39นะครับหรือว่า search Google Map ก็ได้ครับข้าวบ้านแม่นะครับขั้นตอนการมาร้านก็คือไม่ยากหรอกครับจองแค่วันธรรมดาเนี่ยจองวันต่อวันได้แต่วันเสาร์เนี่ยอาจจะต้องจองล่วงหน้าสัก5วันถึง1อาทิตย์อะไรเงี้ยครับ